ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬก็จะพาท่านผู้ชมมาตามมาดู งานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงต่อนะครับท่านผู้ชมนานแล้วนะครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาดูนะครับบ่าวบึงกาฬก็ไม่ได้เข้ามานะครับ เดี๋ยวนี้ได้เข้ามาก็เลยเอาความคืบหน้านะครับมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับว่าไปยังไงถึงไหนแล้วนะครับ โน่นฝั่งประเทศลาวนะครับก็ต่อ เสาสุด ยาวสุดๆแล้วครับ วางแบบแปลนก็เห็นเทปูนเทอะไรก็เรียบร้อยเหลือจะแกะนะครับก็คงจะยาวแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับเสาสะพานนะยาวประมาณ นี้นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับต้น ที่4นะครับถ้านับจากประเทศไทยไป เสาสะพานในลำน้ำโขงนะ ที่ถัดมาที่ตรงนี้ที่เห็นเรือจอดอยู่ตรงนี้ก็กำลัง ทำ ตอหม้ออยู่นะครับเพิ่งเจาะเสร็จ เจาะเข็มเสร็จไปนะครับตัวนี้นะ ก็เลยกำลังทำตอหม้ออยู่นะครับ ถัดมาตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นของฝั่งประเทศไทยนะครับเอาบล็อกมาเทบล็อกแรกแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะ ขึ้นไปก็น่าจะเป็นของ ตัวสะพานแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เขาจะทำยังไงกันนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันความคืบหน้าหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ฝั่งประเทศลาวก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับท่านผู้ชม ต้นที่4ครับท่านผู้ชมถ้านับจากประเทศไทยไปนะครับ ก็ วางแบบแปลนเทเห็นเทเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เหลือจะแกะกล่องออกมาแค่นั้นเองนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น กำลังรอตอหม้ออยู่นะครับที่ มีเรือแพจอดอยู่นี้นะครับ เอา ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเราก็ดู ความคืบหน้ามันไปยังไงถึงไหนบ่าวบึงกาฬคิดว่าน่าจะประมาณ เดือนไหนอ่ะ ปีใหม่นะครับปีใหม่ ตรงนี้น่าจะออกมาในรูป แบบรูปจำลองที่บ่าวบึงกาฬจะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะมีรูปจำลองนะครับมาฝาก ต่อไปนะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับรูปจำลองที่ตรงนี้มันจะออกมาแบบไหนสะพานถ้าหล่อเสาหล่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สะพานในลำน้ำโขงจะเป็นรูปไหนยังไงเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็เอาดูตัวจริงไปก่อนนะครับตัวจริงก็ยังอย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวรูปจำลองก็จะมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันพอ น่าจะประมาณปีใหม่นี้นะครับ คงจะออกมาตรงนี้จะออกมาแบบนี้แล้วนะครับคอยดูว่าเหมือนกันน่าจะออก น่าจะถึง มาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนี่ปีใหม่น่าจะได้แบบนี้ไหมนะถึงแน่ๆเลยนี่นะครับเสาสี่ต้นที่เราเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับรูปร่างแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็จะออกมาแบบนี้เลยเสา สี่ต้นยาวๆในลำน้ำโขง เมื่อกี้นะที่กำลังเป็นตอเป็นเสาอยู่ ปีใหม่นะครับน่าจะออกมาแบบนี้แล้วล่ะไม่อย่างนั้นก็ไม่ทันนะครับเพราะว่า สงกรานต์ปีหน้าก็ต้องเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับสะพานไทยลาวแห่งที่5ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปจำลองถ้าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับสะพานไทยลาวแห่งที่5นะครับ นี่เลยตัวเสาสังเกตดูตัวเสาตรงนี้จะเป็นง่ามนะครับที่ยังเหลือที่เราดูเมื่อกี้มันจะเป็นง่ามที่เห็นเหล็กอยู่จะเป็นง่ามแบบนี้เลยนะครับที่จะมาค้ำตัวสะพานใหญ่ตรงนี้นะครับ ตัวสะพานก็จะเอามาจากคงจะเอามาจากโรงงานแล้วนะครับคงไม่ได้หล่อตรงนี้เลยนะครับ เอาจะเป็นยังไงก็คอยติดตามบ่าวบึงกาฬก็จะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะ <laughs> ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับตรงขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นง่ามนะครับ ก็ยังไม่ได้หล่อนะครับคงต้องรอตัว สะพานก่อนถึงจะหล่อหรือยังไงนะครับ ต้นที่2ก็จะตามมาแล้วนะครับต้นที่3ตรงนี้ <laughs> ยังหล่อ ต่อหม้ออยู่นะครับเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับไม่เกินเดือนมีนาก็คงขึ้นมาเหมือนกับ ฝั่งประเทศไทยนะครับคงได้หล่อเสาแล้วล่ะ เดือนมีนานี้นะเขากำลังหล่อต่อหม้ออยู่นะครับ ฝั่งประเทศลาวนู้นอีกตอนหนึ่งก็ขึ้นมาพร้อมกับประเทศไทยนะครับ ตอนที่ต้นที่4ก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับเสาสะพานในลำน้ำโขง จะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันไปนะครับบ่าวบึงกาฬจะนำเสนอให้ แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็น ระยะระยะนะครับสำหรับ งานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขง ช่วงที่เขาประกอบสะพานเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬก็จะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะขึ้นยังไงมายังไงนะครับ คงไม่เกินช่วงเดือนสิงหากันยายนนะครับขึ้นตัวเสา ตัวสะพานแน่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็คงไม่เกินเดือนมีนาก็คงจบ สิ้นหมดแล้วนะครับสำหรับหล่องานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขง ไม่เกินเดือนเมษายนนี้นะครับสูงสุดนะครับ หลังจากนั้นไปก็ทีนี้ก็เตรียมสะพานมาลงเลยนะครับ เตรียมตัวสะพานมาลงให้เราได้ดูได้ชมกัน นะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ในลำน้ำโขงนะครับ เพราะว่าสองข้างทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวบนพื้นดิน เขาก็ทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสะพานนะครับ ก็เหลืออยู่ช่วงในลำน้ำโขง จะยากหน่อยจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เราก็ดูไปนะครับ เรามีหน้าที่ดู มีหน้าที่ดู หน้าที่ชมเราก็ชมไปนะครับ เห็นบอกว่าปี 67 นะครับ ช่วงเมษา สงกรานต์ก็เปิดใช้แล้ว ว่าอย่างนี้จะทันไหม ทันหรือไม่ทัน บางการก็คำนวณ หักลบคูณหารแล้ว ก็น่าจะทัน น่าจะนะครับ น่าจะทัน ถ้าไม่ทันก็อาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ เติมแต่งตรงนู้นตรงนี้นะครับ อันนี้ตรงนี้ก็กำลังหล่อตอม่ออยู่นะครับ ตรงนี้ ตอม่อมันกับฝั่งนี้นะครับ ตอม่อขึ้นมาแล้วก็หล่อเสา ตอม่อขึ้นมา ตอม่ออยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ต่อขึ้นมาก็เป็นเสาที่ตัวบล็อกแดงๆนั่นแหละนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วย พาเที่ยวด้วย เอาไว้ พบกันคลิปต่อไปท่านผู้ชมครับ